Was ist mit dem deutschen Grundgesetz vereinbar?
ดูจากตัวเลือกข้อนี้มันก็จะเป็นการลงโทษตามกฎหมายนะคะ ก็หมายถึงการลงโทษตามกฎหมายข้อใดที่สอดคล้องกับกฎหมายพื้นฐานของเยอรมัน
Die Prügelstrafe, die Folter, die Todesstrafe, die Geldstrafe.
เรามาดูตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกแรก die Prügelstrafe การลงโทษด้วยการเฆี่ยนตี กับข้อที่ 2 die Folter การทรมาน มันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามกฎหมายพื้นฐาน ส่วนตัวเลือกข้อที่ 3 die Todesstrafe โทษประหารชีวิต ข้อนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่ากฎหมายประหารชีวิตเนี่ยถูกยกเลิกไปจากเยอรมนีตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี 1949 เราก็ตัด 3 ข้อแรกนี้ออกไปได้เลยนะคะ มาดูตัวเลือกข้อสุดท้าย die Geldstrafe โทษปรับเป็นเงินอันนี้สอดคล้องกับกฎหมายเพราะว่าไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน นอกจากโทษปรับเป็นเงินแล้วนะคะ ก็ยังมีการทำโทษในรูปแบบอื่นๆ เช่น การทำประโยชน์ให้กับสังคม แล้วก็การจำคุกค่ะ
ทวนคำถามอีกรอบนะคะ
Was ist mit dem deutschen Grundgesetz vereinbar?
ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ
Die Geldstrafe.